ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขาน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณเป็นคนยังไงในสายตาเขาคุณขอมาเราจัดให้คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ The Star ดีเลย สวยงามโดดเด่น แล้วก็ The High Priestess ผู้ทรงเสน่ห์เอ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยหนึ่งถ้วย Ace of Cups โห ใครๆก็อยากรู้จัก มีแต่คนอยากมาผูกสัมพันธไมตรี อัศวินถ้วยนั่นไงล่ะ Knight of Cups ดึงดูดผู้คนได้มากมาย 8 ดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบดูแล้วเป็นฝั่งเขา 5 เหรียญ Five of Pentacles ก็ดูแล้วเป็นฝั่งเขาเช่นกันไม่ต้องกลัวนะครับ มันเป็นพลังงานบางอย่างที่จะมาขยายความเท่านั้นเอง เวลาเจอไพ่ทำนองนี้ไม่ต้องกลัว 5 ไม้เท้า Five of Wands ระวังเสน่ห์เป็นพิษได้ แต่ไม่อันตรายหรอกเพราะว่านี่ไง Strength ดีงาม Strength ออกมาผมชอบมากใบนี้น่ารักไพ่สิงโตกับสาวงาม หญิงแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องผมชอบมาก มาดูกันนะคุณกองที่หนึ่งว่า คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขา คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขาบอกเลยว่าอย่างแรกที่เขาเห็นแรกพบสบตามาเจอหน้าเธอหรือว่า เจอกันครั้งแรกหรือจะเจอกันกี่ครั้งแล้วก็แล้ว แต่คุณดูเป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเอง มีความโดดเด่นมาก บุคลิกเหมือนคนดัง บุคลิกเหมือนคนมีชื่อเสียง การวางตัวเหมือนดาราอะไรแบบนี้ บางคนอาจจะหล่อจะสวยได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับ ความ The Star คือการมีบุคลิกรูปร่างหน้าตาท่าทางที่มีความโดดเด่นเป็นจุดเด่นได้แบบนี้ หรือแม้แต่บางท่านอาจจะมีชื่อเสียงจริง ๆ ในแวดวงของท่านก็ได้จริง ๆ ด้วย เพราะการมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ แทบทุกคนเรามีสื่อในมือ ถ้าเรารูปร่างหน้าตาดี หรือมีความมั่นใจในตัวเอง มีความสามารถใด ๆ เราแสดงความสามารถออกสื่อแบบนี้ก็มีผู้ติดตามได้เป็นที่รู้จักได้อะไรแบบนี้มีชื่อเสียงได้ไม่ว่าจะมากจะน้อย มีคนติดตาม 10 คน100 คนพันคนหมื่นคนนี่ก็ถือว่ามีชื่อเสียงในแวดวงของตัวเองแล้วถูกไหมครับนะ แล้วยิ่งบางท่านเกิดจังหวะชีวิตดีๆ ฝีมือดีๆ ยิ่งรูปร่างหน้าตาดีด้วย องค์ประกอบพร้อมหมดทุกประการนะนำเสนอชีวิตไลฟ์สไตล์นำเสนอผลงานอาจจะมีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านดังชั่วข้ามคืนเป็นไปได้นี่ อย่างน้อยที่สุดคุณจะโดดเด่นเวลาอยู่ในท่ามกลางฝูงชน ทายอย่างนี้เลย ความเดอะสตาร์แล้วไม่ใช่เดอะสตาร์ธรรมดานะมันมีออร่าจับด้วย มีออร่ามีความมีเสน่ห์ดึงดูด ดาราบางทีเราอาจจะมองแล้วก็สวยดีหล่อดีหน้าตาดีหรือว่าเก่งนะอะไรแบบนี้ ความเป็นดาราความเป็นเดอะสตาร์แต่ความมีเสน่ห์ด้วยเนี่ยมันชวนให้มองแล้วไม่เบื่อ คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขาคุณดูโดดเด่น แถมยังมีความมีเสน่ห์มองไม่เบื่อไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดเช่นกันนะย้ำเลยว่านี่คือพลังงานรวมนะครับใบนี้มาเป็นตัวแทนของเสน่ห์ทั้งปวงเท่าที่จะนึกออก ความสวยงาม ความเท่ความ smart บางท่านอาจจะมีความสามารถทางศิลปะ หรือจะเก่งการงานในด้านสวยๆงามๆเป็นไปได้นะท่านที่ทำงานตรงสายด้านนี้ยิ่งมีความเด่นมากเลย งานสวยๆงามๆงานบันเทิงยิ่งตรงเป๊ะเลยนะ แล้วก็คุณดูเป็นคน friendly เป็นคน nice ชวนให้เข้า มาทำความรู้จักอะไรแบบนี้ เรียกว่าถ้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเขาก็อยากรู้จักคุณ แต่ถ้ารู้จักกันแล้วเขาก็จะมองคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ดึงดูดชวนให้ใครต่อใครเข้าหา คุณมักจะเป็นที่สนใจเป็นเป้าสายตาอยู่แล้วมีความเด่นอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แค่เด่นที่ต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าคนที่ดูบุคลิกโดดเด่นบางคนอาจจะ มีความไม่ดึงดูดสักเท่าไหร่ คนอาจจะไม่อยากเข้าหา แต่คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นและคนอยากเข้าหาด้วย นี่คือสิ่งที่เขาเห็น คุณในสายตาเขาเป็นแบบนี้ แล้วมันดีหรือไม่ดียังไง ข้อดีคือเขาชอบคุณแน่นอนคนนี้ ไม่ว่าจะชอบมากชอบน้อยแค่ไหนชอบในสถานะอะไร แต่ลึกๆแล้ว ความเจ้าเสน่ห์ความโดดเด่นของคุณทำให้เขาแอบเครียด บางทีคนคนนี้อยากจะมาจีบคุณนะ ในบางท่านเท่านั้นนะ อาจจะไม่ทุกท่าน ไม่ได้แปลว่าจะมาจีบเสมอไป แต่บางทีการจะเข้ามาสานสัมพันธไมตรี แม้แต่อยากมารู้จักมาทำความคุ้นเคยอะไรแบบนี้ การดูดีมีเสน่ห์ของคุณทำให้เขาค่อนข้างเครียด เครียดหรือประหม่าในการจะเข้าหาคุณ เพราะบางทีเขาก็วางตัวไม่ถูกว่าจะเข้าหาคุณยังไงดี จะทำให้คุณพอใจได้ไหม คุณดูมีออร่า มีแววซุปตาอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่ในสายตาเขาอ่ะเขายกย่องคุณไปแล้วว่าคุณคือคนที่โดดเด่นมากมีเสน่ห์มากนะ ดังกล่าวไปแล้วนะ เขาจะมีความเครียดบ้างหรือเกรงบ้างในทุกๆ ครั้ง หรือแทบทุกครั้งที่เจอคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีเหตุต้องมาอยู่ต่อหน้ากันนะสังเกตดู เขาอาจจะมือไม้สั่นหรือว่าพูดจาตะกุกตะกักทำอะไรไม่ถูกเลยขนาดนั้นเป็นไปได้คนคนนี้ เขามีความรู้สึกเอาคุณไปเปรียบเทียบกับเขาอยู่บ้างในบางเวลาความรู้สึกของเขาที่เขามองคุณคือคุณดูสูงส่งกว่าเขาเหลือเกินเขามักจะด้อยค่าตัวเองเงียบๆว่าอย่างเขาเนี่ยนะจะเหมาะกับคุณไหมไม่ว่าจะต่อให้เป็นฐานะเพื่อนก็เถอะคุณดูสูงส่งเกินกว่าเขาเกินไปไหมเกินปุยมุ้ยอะไรแบบนี้นะคุณดูดีมากเกินปุยมุ้ย เล่นภาษาสมัยนิยมซะหน่อยประมาณนี้นะ แล้วก็ยิ่งถ้ามีคนห้อมล้อมแวดล้อมคุณมากๆนะเขาจะยิ่งประหม่าไปกันใหญ่เลยและนะถ้าเขามีเจตนาจะมาจีบคุณด้วยเนี่ยถ้าไม่ได้คิดแค่เพื่อนเนี่ยเขาจะกลับไปทบทวนแล้วว่าอย่างเขาเนี่ยจะเข้าหน้าคุณติดไหมคุณจะสนใจเขาไหมจะมีคู่แข่งเยอะไหมอะไรแบบนี้เรียกว่าการเข้าหาคุณนั้นดูยากเย็นในสายตาเขาเขามองคุณดีแหละไม่ต้องกังวลเพียงแต่ว่าอุปสรรคทั้งหลายเหล่านี้หมายถึงฝั่งเขา ฝั่งเขาที่กังวลว่าเวลาจะเข้าหาคุณแล้วมันจะเป็นอุปสรรคหรือไม่อย่างไรนี่คือพลังงานฝั่งเขาไม่ต้องไปคิดแทนเขาไม่ต้องกังวลเพราะเอาจริงๆแล้วพลังงานนี้ดี เมื่อไรก็ตามที่เขาได้เข้าถึงคุณจริงๆรู้จักกันจริงๆแล้วเขาจะรู้เลยว่าคุณจริงๆก็ไม่ได้เข้าถึงยากอะไรออกจะ friendly อัธยาศัยดีด้วยซ้ำและเขาก็เป็นคนที่ดีมากพอที่จะเข้ามาเรียกว่ายอมคุณนะตามความไพ่ใบนี้นะบอกชัดเลยว่านอกจากคุณจะวางตัวดีแล้ว ดีเกินคาดทำให้เขาเข้าถึงคุณได้เข้าหาคุณได้ในที่สุดแล้วเขาเองก็จะเป็นฝ่ายยอมคุณมากๆเรียกว่าเขาปลื้มคุณอยู่แล้วคุณดูดีมากในสายตาเขาอยู่แล้ว แต่ก่อนตอนก่อนที่จะรู้จักกันเขาอาจจะคิดอย่างหนึ่งหรือกังวลหลายๆอย่างอยู่ว่าจะเข้าหาคุณได้ไหมแต่เมื่อไหร่ที่เขาเข้าหาคุณได้เขาจะรู้ดีว่าคุณใจดีกว่าที่คิดแล้วเขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยตามภาพนี้เลยตามไพ่ใบนี้เลยนะครับนะสิงโตเชื่องเชื่อง ชี้ซ้ายบอกซ้ายชี้ขวาบอกขวาว่ากันขนาดนี้เลยเพียงแต่ว่าพลังงานไพ่กองนี้ยังไม่มีใบที่บ่งชี้ถึงการเป็นคู่รักคู่ครองเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าคนคนนี้เหมาะเป็นคู่รักคู่ครองไหมยังสรุปให้ไม่ได้ณเวลานี้นะคลิปนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าเขามองคุณในแง่ดีเขาสนใจคุณเขายกย่องเชิดชูคุณมากเขามีความตื่นเต้นและเกรงในครั้งแรกๆที่จะเข้าหาคุณแต่เมื่อเข้าหากันได้แล้วก็จะมีความกลมกลืนกันไปเองมีอัธยาศัยดีซึ่งกันและกันเรียกว่าในเบื้องต้นพลังงานคุณและเขากองนี้สามารถคบหากันแบบเพื่อนได้เว้นระยะแบบเพื่อนไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องคิดไกลถึงเรื่องจะเป็นคนรักคู่ครองหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะอาจจะดูไกลเกินไปสำหรับพลังงานกองนี้นะเรื่องจะเป็นคู่รักคู่ครองได้หรือไม่เดี๋ยวเราค่อยไว้ดูกันในโอกาสลำดับถัดๆไปนะครับนะจะทำหัวข้อแยกให้ส่วนวันนี้ก็ตามเนี้ยในสายตาเขาคุณเป็นคนยังไงก็คือเป็นคนที่โดดเด่นและเขายกย่องคุณมากเขาชื่นชมคุณมากมีโอกาสก็อยากรู้จักคุณและถ้ารู้จักแล้วเขาจะชื่นชมและยอมคุณสุดๆไปเลยครับโอเคนะครับคุณกองที่1ครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะครับ กับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขาน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณขอมาเราจัดให้ครับผมนะ คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขา คุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 คุณได้ไพ่ ราชินีไม้เท้า Queen of Wands ไม้เท้าคทาหรือไม้เฉยๆก็ได้ ความหมายเดียวกันแล้วแต่จะเรียกนะ แล้วก็ 6 ไม้เท้า Six of Wands โอ้โห ไม้เท้าเยอะมากกองนี้ โอ้10ไม้เท้า Ten of Wands ไม้เท้าเยอะมากจริงๆเดี๋ยวมาขยายความกัน The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman Hangman มาบอกเรื่องเวลา การรอคอยหรือใดๆ ก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้อง สองเหรียญ Two of Pentacles การบริหารจัดการชีวิต หกเหรียญ Six of Pentacles ใจดีมีเมตตาคุณนั่นแหละนะ แล้วก็ The Magician ดีงามปิดท้ายด้วย The Sun สุดยอดกองที่ 2 นี้พลังงานดีมาก ก่อนจะมาขยายความกันก็ต้องบอกกันทุกครั้งเช่นเคยว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวม ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะ โอเคมาดูกันเลย คุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขาต้องบอกชัดๆตามหน้าไพ่เลยว่า คุณดูเป็นคนเก่งอ่ะเก่งการงานมีความสามารถมีทักษะมีพรสวรรค์อะไรก็แล้วแต่ความควีนไม้เท้าคือเจ้าแห่งยุทธภพ เรียกว่าความสามารถรอบด้านอะไรแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับฝั่งเป็นตัวคุณได้ไม่ต้องไปแยกชายหญิงนะครับนี่พลังงานรวมหน้าไพ่เป็นควีนคุณผู้ชายก็ดูได้เช่นกัน เก่งการงานมาเป็นหลักเรื่องของความจริงจังไม่เป็นสองรองใคร แล้วก็ให้ทำอะไรก็ไว้วางใจได้ ในหลาย ๆ ท่านอาจจะมีบทบาทหรือบุคลิกภาพของนักบริหารผู้บริหาร หรือแม้แต่เป็นผู้บริหารจริง ๆ ด้วยซ้ำไป บางท่านอาจจะเป็นโค้ชเป็นครู เป็นหัวหน้ากลุ่ม เป็นหัวหน้าทีม หัวหน้าโปรเจกต์ใด ๆ หรือแม้แต่เป็นเจ้าของกิจการก็ยังได้เลย ประมาณนี้นะ คุณดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสายตาเขา นอกจากจะดูเก่ง ดูมีผลงานหลากหลาย ดูมีความสามารถแล้วคุณยังดูประสบความสำเร็จด้วย ไม่ว่าคุณจะมีผลงานที่จับต้องได้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ หรือคุณจะแสดงฝีมือให้เขาเห็นมากี่ครั้งกี่หนแล้วก็แล้วแต่ ในสายตาเขาคุณเป็นคนเก่งที่ไม่ใช่เก่งเฉยๆ เป็นคนเก่งที่มีผลงาน เป็นคนเก่งที่ active เป็นคนเก่งที่ขยันขันแข็งทำอะไรไม่เคยหยุดนิ่งอยู่แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาแบบนี้ได้ คนทั่วไปมักจะมองคุณแบบนั้นรวมถึงเขาก็ด้วยในสายตาของเขานะ มองคุณว่าเป็นคนที่เก่งมากความสามารถรอบด้าน แต่น้อยคนที่จะรู้ว่ากว่าคุณจะเก่งแบบนี้ได้ คุณผ่านการฝึกฝนตัวเองมาอย่างหนักขนาดไหน ทั้งทบทวนภาคตำราภาคทฤษฎี ทบทวนฝึกฝนภาคปฏิบัติ ฝึกทักษะใดๆก็แล้วแต่ กว่าคุณจะมีวันนี้ได้คุณฝึกหนักทำงานหนักมานับไม่ถ้วน เรียกว่าตอนนี้ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนภาระหนักหรือยากแค่ไหนคุณเอาอยู่จิ๊บจิ๊บเพราะคุณผ่านเรื่องหนักหนามามากมายแล้ว ถูกไม่ถูกตรงไม่ตรง ถ้าตรงตามนี้ดูต่อไว้เป็นแนวทางได้ถ้าไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือดูเป็นแนวทางเพลินๆไว้ก็ได้เช่นกันนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะแยะเจอศึกหนักมาเยอะกว่าจะมีวันนี้ได้กว่าจะเก่งเท่าทุกวันนี้คุณฝึกหนักมาเยอะ คุณผ่านเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะกว่าจะมีวันนี้คนใกล้ชิดคุณเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้รู้ได้เห็นว่าคุณต้องเจออะไรที่หนักหนามาขนาดไหนซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วและทุกอย่างได้หลอมรวมเป็นตัวคุณณวันนี้แล้ว สบายๆทุกวันนี้คุณชิลแล้วครับ ลองนึกภาพคนที่ฝึกหนักนะวิ่งมาราธอนได้อะไรแบบเนี้ยการเดินไปปากซอยถือว่าเป็นเรื่องขนมจิ๊บๆเลยประมาณนี้ณปัจจุบันนี้คุณสามารถทำอะไรก็ได้ในขอบเขตความสามารถของคุณที่ไม่เกินกำลังคุณทำได้อย่างชิวๆสบายๆเลยคุณมีการบริหารจัดการชีวิตที่ดีแล้วก็จากสายตาเขาที่มองมาจากสายตาคนอื่นที่มองมาคุณดูชิลมากเก่ง มีความสามารถมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แถมยังชิลอีกต่างหาก คุณเป็นที่ชื่นชมของเขาและคนทั่วไปเลยว่าเฮ้ยบริหารชีวิตได้ยังไงเอาเวลาที่ไหนมาพักผ่อนทำงานก็เยอะผลงานก็แยะแบบนี้ยังมีเวลาพักผ่อนชิลๆอีกในบางท่านในบางคนอาจจะมีความเพลิดเพลินในการพักผ่อนวันหยุดหรือเวลาว่างชอบไปตากอากาศแล้วถ่ายรูปสวยๆมาลงในโซเชียลแบบเนี้ยหรือตระเวนไปกินไปดื่มไปหาของอร่อยกินตามคาเฟ่แล้วถ่ายรูปมาด้วยคาเฟ่สวยๆคุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ทำให้คนที่มองคุณอยู่รวมถึงเขาก็ทึ่งว่าโหคนทำงานหนักอย่างคุณคนที่ความสามารถสูงอย่างคุณยังมีเวลาไปเที่ยวด้วยเหรอถ่ายรูปมารูปยังสวยอีกต่างหากใครถ่ายให้หรือเปล่าหรือถ่ายเองอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าทรงๆเนี่ยคุณเป็นคนที่ balance ชีวิตได้ดีทั้งการงานและการพักผ่อนทำให้ในสายตาเขาคุณดูเป็นคนที่น่าทึ่งมาก น่าทึ่งมากชีวิตการงานก็ดีชีวิตส่วนตัวก็ดีดีแบบนี้ และคุณยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ผมมองตามพลังงานหน้าไพ่คือคุณเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาเป็นคนมีความสามารถที่ไม่กักไม่งกไม่หวงวิชาแบบนี้ใครมาถามอะไรคุณพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ได้ตามกำลังถ้าคุณไม่ว่างคุณอาจจะติดไว้ก่อนเดี๋ยวว่างแล้วมาเล่าให้ฟังนะหรือว่างแล้วเดี๋ยวจะมาสอนนะอะไรแบบนี้และคุณก็ทำตามสัญญานั้นๆคุณรับปากใครไว้คุณจะทำได้ตามสัญญาทุกครั้งอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคุณใจดีมีเมตตารักษาสัจจะสุดดีเลยอ่ะต้องทายอย่างนี้นะจริงๆนี่ไม่ใช่ว่าอวยกันส่งเดชเราอ่านไปตามหน้าไพ่พลังงานมาแบบนี้ก็ต้องทายตามนี้จริงๆนี่คือสิ่งที่เขามองมาความเป็นคุณในสายตาเขาคือคนแบบนี้ดังกล่าวเลยเก่งการงานมีผลงานเชิงประจักษ์บริหารจัดการชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมดูชิลดูสบายแถมยังใจดีอีกมีโอกาสที่เขาน่าจะเคยขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยซ้ำในบางท่านนะอาจจะเคยขอคำปรึกษาเรื่องการงานขอแนวทางการดำเนินชีวิตแม้แต่ปรึกษาเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ซีเรียสอย่างเช่นคาเฟ่ที่ไหนสวยที่ไหนขนมอร่อยกาแฟอร่อยจะได้ไปตามรอยบ้างแบบนี้เป็นไปได้นะคุณจะเป็นคนลักษณะเนี้ย ในสายตาเขาเนี่ยเขามองคุณ Amazing มากราวกับปาฏิหาริย์และแสงสว่างในชีวิตของเขาเลย และเขาก็เชื่อว่าคุณจะเป็นปาฏิหาริย์และแสงสว่างให้กับใครอีกหลาย ๆ คนได้ เพราะคนอย่างคุณมีเพียบพร้อม ทั้งความสามารถผลงานและความจิตใจดี การบริหารจัดการที่เก่งคนคนนี้ชื่นชมคุณมาก มีโอกาสที่เขาอาจจะเป็นลูกน้องโดยตรงของคุณก็ได้ หรือเพื่อนร่วมงานคนร่วมโปรเจกต์เพื่อนร่วมทีมลูกค้า คนจาก connection เพื่อนของเพื่อนใครก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เอาเป็นว่านอกจากเขาแล้วไม่ว่าใครมองมาเขาก็จะมองคุณลักษณะนี้แหละ คุณเป็นคนลักษณะดังกล่าวในสายตาของเขาเลย แล้วก็ดูมีความมหัศจรรย์ ใครรู้จักคุณคนนั้นโชคดีอะไรแบบนี้ ทำนองนี้เลย ปาฏิหาริย์มหัศจรรย์มาก คุณเป็นคนมหัศจรรย์ ถ้าอายุยังน้อยก็เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์หนุ่มน้อยมหัศจรรย์แบบนี้ ถ้าอายุเยอะหน่อยก็เป็นรุ่นเก๋ารุ่นลายครามที่เรียกว่าโอ้เด็กๆกินไม่ลงอ่ะข่มกันไม่ลงอ่ะคุณเป็นตัวท็อปของวงการของสังคมคุณเลย ถ้ามีปัญหาใดๆเรื่องการงานหรือเรื่องการใช้ชีวิตก็แล้วแต่ ผู้คนมักจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกๆทายให้อย่างนี้เลยคุณกองที่2นะครับนี่คือสิ่งที่เขามองคุณอยู่นะครับ คุณเป็นคนลักษณะดังกล่าวในสายตาเขาก็ยินดีด้วย ขอให้รักษามาตรฐานเอาไว้ และผมเชื่อว่าคุณทำได้นะ ด้วยความที่คุณเป็นคนรักการพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว เชื่อว่าสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะวันนี้คุณจะทำมันได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card ในวันนี้นะ หัวข้อ คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขาน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับนะ คุณกองที่3คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขา คุณกองที่3คุณได้ไพ่ ราชินีดาบ Queen of Swords โอ้โห ใจแกร่งใจเด็ด เด็ดขาด Justice ยุติธรรม เห็นภาพแล้ว The Tower ให้คุณให้โทษกับผู้คนได้ชัดเลย ชัดเลย เดทชัดเลย ชัดมาก <laughs> ให้คุณให้โทษได้ คุณเป็นใครเนี่ยผู้บริหารหรือเปล่า หรือว่าผู้มีอิทธิพลThe Hermit แต่คุณก็ใจดีนะ ลึกๆแล้วคุณใจดีมีเมตตา Temperance คุณเป็นนักบริหารที่เก่ง Wheel of Fortune ใครเจอคุณคนนั้นโชคดี และ The World สุดยอด สบายๆกองนี้เขามองคุณในแง่ดี เพียงแต่ว่าอาจจะมีความยำเกรงเจือปนอยู่ด้วย เดี๋ยวมาขยายความกัน คุณกองที่3คุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเขาต้องบอกตรงๆตามหน้าไพ่เลยว่าคุณดูน่ายำเกรงมากน่ายำเกรงน่าเกรงขามไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมไพ่ออกมาเป็นควีนดาบราชินีดาบก็คือคนที่ ใจเด็ดใจแกร่งเด็ดขาดแถมมีความยุติธรรมพ่วงมาด้วย ความราชินีดาบและความ justice ใจเด็ดใจแกร่งและมีความยุติธรรมเรียกว่าคุณเป็นสายแข็งที่สายแข็งที่เป็นสายขาวที่ต้องทายแบบนี้เพราะมีความยุติธรรมคุณยึดมั่นในความถูกต้องนะต้องทายแบบนี้ ถ้าคุณเป็นผู้มีอิทธิพลคุณจะเป็นผู้มีอิทธิพลที่ยุติธรรมรักความถูกต้องจะไม่ใช่สายเทาหรือสายดำแบบละลานชาวบ้านไม่ใช่เขามองคุณในแบบนี้ในระยะแรกก่อนรู้จักกันเขาจะเกรงคุณและก็ เกรงบารมีคุณมากนะไม่ว่าในชีวิตจริงคุณจะมีบารมีมากน้อยแค่ไหนแต่เขาจะมองคุณว่าคุณบารมีล้นล้นเลยแบบว่าโอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรประมาณนี้ทรงอาเฮียอาเจอะไรแบบนี้ได้เลยคุณดูมีความให้คุณให้โทษกับใครก็ได้ดูมี power ดูมีอำนาจ ดูเหมือนคุณจะให้คุณให้โทษกับใครก็ได้เขามองคุณแบบนี้ในแวบแรกแต่เมื่อได้รู้จักกันจริงๆแล้วถ้ารู้จักกันแล้วเขาจะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของคุณคือด้านของความสงบ ความใจดีมีเมตตาความเป็นนักบุญไม่ว่าภาพลักษณ์ของคุณจะดูเป็นผู้มีอิทธิพลขนาดไหนแต่ด้านลึกๆของคุณคุณรักความสงบคุณไม่ระรานใครก่อนแล้วก็คุณยึดความถูกต้องอย่างที่บอกนะคุณดูมี power แต่คุณก็ยึดถือความถูกต้องและคุณชอบความสงบคุณไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตคุณในบางท่านอาจจะดูมีชีวิตที่เรียบง่ายเกินกว่าที่คิดก็เป็นไปได้ บางทีจากมุมมองของเขาตอนแรกๆก่อนจะรู้จักกันเนี่ยเขาอาจจะมองคุณว่าคุณจะต้องมีลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังไปไหนมาไหนต้องไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรแบบนี้ดูมีอิทธิพลดูมีลูกน้องดูมีบารมีอะไรแบบนี้แต่เอาเข้าจริงไม่ใช่คุณชอบไปไหนมาไหนคนเดียวชอบทำอะไรคนเดียวแม้แต่การเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวเพื่อทำสมาธิหรือทำสิ่งที่คุณชอบเงียบๆนี่คือตัวตนของคุณที่เขาอาจจะได้เห็นไปแล้วบ้างหรือยังไม่เห็นก็แล้วแต่ที่แน่ๆคุณไม่เป็นอันตรายกับใครเลยแม้ตัวตนจริงๆของคุณจะสามารถอยู่ในสายงานหรืออยู่ในสังคมที่สามารถให้คุณให้โทษคนอื่นได้ดังกล่าวแต่จริงๆแล้วคุณยุติธรรมย้ำเลยว่ายุติธรรมความยุติธรรมของคุณจะทำให้คุณเป็นที่รักอยู่เสมอ ต่อให้คุณมีอำนาจจริงๆก็จะเป็นผู้มีอำนาจที่มีคนรักมากกว่าคนเกลียด ใครที่เกลียดคุณแปลว่าคนเหล่านั้นทำไม่ดีประพฤติไม่ดีแล้วโดนคุณลงดาบถูกไหมครับ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทำงานสายยุติธรรมสายกฎหมายก็เป็นไปได้หรือเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามแบบนี้ก็โดดเด่นเช่นกันนะครับคนที่ไม่ชอบคุณแปลว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่กระทำความผิดถึงจะไม่ชอบคุณถ้าคนปกติคนธรรมดาคนทั่วไปสุจริตชนเขาจะปลื้มคุณเขาจะชอบคุณ คุณบริหารจัดการชีวิตได้ดี การงานคุณก็เก่งคุณมีความแกร่งและคุณสามารถใช้พระเดชพระคุณได้อย่างถูกกาลเทศะเวลาไหนควรเข้มข้นเวลาไหนควรผ่อนปรนแบบนี้เวลาไหนควรผ่อนคลายคุณจะแยกแยะได้อย่างดีและเลือกใช้ได้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนประมาณนี้ เขารู้สึกว่าการเจอคุณนี่โชคดีเหลือเกินเป็นไปได้ว่าแรกทีเดียวอาจจะเข้ามาด้วยการมีเหตุที่จะต้องขัดแย้งกันก่อนแล้วมาเข้าใจกันทีหลังก็ได้นี่คือเคสที่1หรือเคสที่2เขามีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่นแล้วมาขอให้คุณช่วยขอให้คุณช่วยไกล่เกลี่ยหรือมาพึ่งบารมีคุณแบบนี้ก็ได้จนเขาได้เห็นตัวตนของคุณว่านอกจากการมีบารมีมีความมีอำนาจวาสนาแล้วคุณยังเป็นคนที่น่ารักอีกด้วยประมาณนี้นะครับ ตอนเนี้ยใจเขาอ่ะอยู่ที่คุณเต็มๆละคุณเหมือนโลกทั้งใบของเขาเลยตีตรงๆตามความ The World The World มาคือการสมหวังทุกสิ่งสำเร็จทุกสิ่งนั่นหมายความว่าคนคนนี้เขามองคุณนะในสายตาเขานะคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถเนรมิตให้เขาได้ดลบันดาลให้เขาได้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาเกาะคุณหรือมาพึ่งพิงอะไรแต่หมายความว่าในสายตาเขาเขามองคุณเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้ถ้ามีปัญหามาปรึกษาคุณไม่ผิดหวังอะไรทำนองนี้ประมาณนี้เลยนะครับส่วนถ้าคุณพอจะชอบเขาบ้างหรือว่าอยากสนใจถามไถ่เพิ่มเติมว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้พอจะมีทางคบหากันให้สนิทมากกว่านี้ได้ไหมพัฒนาเป็นคู่รักได้ไหมกองนี้ไม่เด่นกองนี้พลังงานคู่รักไม่เด่นนะครับเด่นแค่ว่าเป็นกัลยาณมิตรและเป็นที่พึ่งซึ่งกันและกันได้คุณมีดีให้เขาพึ่งพาได้และเขาก็น่าจะมีดีบางอย่างที่เป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันได้เช่นกันเอาเป็นว่าการที่คุณเจอเขาเขาเจอคุณเนี่ยต่างเป็นความโชคดีซึ่งกันและกันและสำหรับไพ่กองนี้นะเวลานี้นะถ้าจะถามถึงว่าจะพัฒนาเป็นคู่รักได้ไหมถ้าคุณชอบเขานะแนะนำว่าอย่าเพิ่งคิดกังวลล่วงหน้าพลังงานยังไม่มาพลังงานคู่รักยังไม่มีณไพ่กองนี้ณเวลานี้ ขอแนะนำให้คุณดูกันต่อไปในแบบเพื่อนแบบกัลยาณมิตรช่วยเหลือกันไปประคองกันไปถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปเดี๋ยวมันจะพัฒนาได้เองในอนาคตส่วนจะมีโอกาสลงเอยแค่ไหนเราเอาไว้ค่อยดูกันในคลิปต่อๆไปหัวข้อถัดๆไปที่ผมจะทำแยกให้ในอนาคตนะครับนะค่อยว่ากันนะเรื่องการดูคู่รักดูอะไรเดี๋ยวเราจะดูแยกให้ต่างหากสำหรับหัวข้อวันนี้เอาเป็นว่าคุณดูเป็นยังไงในสายตาเขาก็ดังกล่าวทั้งหมดนะครับคุณราชินีดาบนะครับเข้มข้นเข้มแข็งใจถึงพึ่งได้ <laughs> ประมาณนี้ รักษาพลังงานนี้ไว้ดีๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหรือกับใครก็แล้วแต่จะยังคงดำเนินต่อไปได้อย่างดีผู้คนจะเคารพคุณมากเลยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยนะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยยิ่งดีจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ